หลังไมค์อ๋อพี่หลังไมค์
แต่แน่นอนเลยว่าบางคนก็คือหลายคนแหละอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมวันนี้จะต้องเป็นหมอบีกับน้องออน
อ่า
มีความเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
เขามีโปรเจกต์ร่วมกัน
เราเป็นพี่น้องกันเมื่อชาติที่แล้ว
Oh my god Oh my god
คนเขาเชื่อ
อ้าวเหรอ
นี่คุมโปงหรือแฟนดอมไลฟ์
เออมันคนละขั้วเลยนะ เพราะว่านี่คือศิลปิน
ใช่
ไหมจบการศึกษาแล้ว แล้วก็ทำค่ายเพลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่บีจะออกซิงเกิลเหรอ
อุ้ย
จริงๆแล้วพี่บีจะเข้า Unique Entertainment ค่ะ
หรอเดบิวต์เหรอ
อะไรอ่ะ
Oh my god
ไปเป็น
สวดมนต์
จอมเวทเป็นจอมเวทประจำค่าย
เออเอาเรื่องจริงดีกว่า
บอบบี้อยากชี้แจงตรงไหนไหมคะ บอบบี้ อยากชี้แจงไหมคะ พูดอะไรไหมคะ กังวลไหมคะ
อยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ
บอบบี้
ครับครับ ไประวังรถนะครับ ระวังรถระวังรถระวังรถครับ ระวังรถระวังรถ
ทรงขอพรองค์ปู่ภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธิเทวามหาโพธิสัตว์คุ้มครองหมอบีนะครับ
มีใครบ้างในโลกนี้ไม่เคยทำผิดพลาด ตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจก็ตาม มันทำให้เราเป็นแบบนี้ได้ใช่ไหมแต่เราไปดูภาพสุดท้ายของการเห็นปัจจุบันว่า เช่น เห็นว่าคนนี้ประสบความสำเร็จ เห็นว่าคนนี้ชั่วช้าคนนี้ทำไม่ดี แต่ก่อนหน้านี้เขาทำดีหรือเปล่า ไม่รู้นะบางทีในชีวิตเขา20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปีเนี่ยเขาอาจจะทำผิดพลาดครั้งสุดท้ายเปี้ยงครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคนก็คือลุมประนามลุมด่าลุมว่า แต่ก่อนหน้านั้น 30 ปีที่ผ่านมาเขาอาจจะทำดีมาตลอดแล้วพลาดสุดท้ายอย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนเนี่ยทำชั่วร้ายมาตลอดชั่วช้ามาตลอดพอมาถึงวันหนึ่งทำดี ประสบความสำเร็จคนก็ให้ค่าว่าเป็นเรื่องที่ดี อย่างนี้เป็นต้น เราเห็นแค่เรื่องเดียวไงแล้วเราก็ไปตัดสินเราไม่ได้เห็นว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเสมอเหมือนกันเสมอภาคเหมือนกัน เพราะเราเป็นคนตาบอดโอเคไหมฮะเราเลยไม่เห็นความสว่างสดใสของความเป็นจริง ความงดงามจริง ๆ ของสวรรค์